ดังนั้นพระองค์จึงกั้นพื้นที่ให้เป็นพื้นที่ของเขตพระราชฐาน แต่ความเป็นจริงแล้วประตูด้านข้างเปิดให้ประชาชนเข้าสักการะพระบรมรูปทรงม้าตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาทุกวัน ดังนั้นจึงอยากจะประชาสัมพันธ์ให้ทุกท่านได้ทราบ อย่าเชื่อคำกล่าวอ้างใดๆจนกว่าจะเรียนรู้ด้วยตนเอง ทั้งนี้ข้อเท็จจริงคือลานพระราชวังดุสิตมีการบูรณะปรับปรุงหลายครั้งในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเมื่อการบูรณะปรับปรุงเรียบร้อยดีแล้วในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชานุญาตให้ประชาชนสามารถเข้าสักการะพระบรมรูปทรงม้าภายในเขตพระราชฐานลานพระราชวังดุสิตตามเวลาที่กำหนดตั้งแต่ หกนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาของทุกวัน โดยไม่เคยสั่งห้ามเข้าเช่นที่เป็นข่าวลือโดยประชาชนสามารถเข้าไปทางประตูซ้ายมือสุดและจะมีเจ้าหน้าที่และจิตอาสาคอยดูแลและไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น แถมมีดอกไม้มาลัยเตรียมไว้ให้ด้วย